ไว้เลยทีนี้
สวัสดีกันด้วยนะครับ
อ๋ออ่า
วันนี้ผมไม่ได้มาทำอะไรมาก
แต่ที่
มา
ไม่ได้แจ้ง
อวดบ้านแคบๆของผมนะครับบ้านต้นไม้ เป็นบ้านที่ผมเพิ่งทำเสร็จเมื่อตะกี้เลยถ้าเกิดมีเสียงอะไรก็ขออภัยด้วย
อืม อ่า จ้ะจ้ะ
แล้วลองเข้าไปดูเลย
ลำบากเลยเนี่ยลืมเลยเนี่ย
โอ้ มันแคบจริง พื้นที่ประมาณ
จ้าเบิกเมมด้วย
เก้าบล็อกนั่นเองอะ แต่จริงมันคามันมีนี่ผมขุดออกไป ตัว
อ่า
ตัวจริงเลย
อันนั้นเบิกมาสองแล้ว
แต่ผมต้องกลับไปอุดรูแล้ว
เออไม่มีเลยเหรอ
อุดไปก่อนนะมันดูเละ
อืม อืมอืม จ้าจ้า
โอเคอุดรู
ชาร์จเก้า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 ศูนย์แปดแปดศูนย์สอง งานใหม่ จ้ะ
อุดรูไปก่อน
เพราะว่าเขา ที่ที่เบอร์มันน่ะลงท้ายด้วยสามห้าสามที่เบอร์ที่ไอ้นั่นเขียนไว้อ่ะ
อุดจังรวดเร็ว อุดจังรวดเร็ว
เออ
โอเค
อ่าใช่
นี่ก็คือบ้านผมนะครับสุดยอดจริงๆ
ของใหม่เลย
ดูข้างในไม่สวยแต่ปักเทียนไว้เล่มเดียว โอเค อ่ะ โอเคครับขอจบรายการทุกอย่างทีวีเพียงเท่านี้